ตอนนี้เราก็วางเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็น Isuzu All New ครับ เป็นรถปี 18 นะครับ ใช้เพลาลอยหัวสั้น แขนยาว 30 นะครับ มีเบรกมือนะฮะ คันนี้มีเพิ่มเติมหลายอย่างนะครับ มีแหนบ 20 มิลข้างละ 4 แผ่น แหนบ 2 งอข้างละ 1 แผ่น โช้ค 1 คู่นะครับ เป็นแหนบแบบมีสกีให้พร้อมเลย นี่ครับ เหล็กรัดแหนบเอาไว้ด้านหน้าแบบนี้ครับ ช่วงล่างสวยๆ ชุดเพลาลอยกับกระทะล้อรวมค่าติดตั้งอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับ โช้คต่างหากแหนบต่างหากนะครับ โอเค นี่ก็จะมีตรงเตงเพิ่มเป็น 6 นิ้ว ลูกค้าเน้นที่จะเอาไปแบกงานหนักเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ จะให้ดูล้อก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะไม่ออกเยอะสำหรับแขน 30 นะฮะล้อ 15ล้อ 15 เนี่ยล้อก็ไม่ออกนะครับ สวยงามครับนี่ฮะขอบ 15 ครับ สวยปิ้งแบบนี้เลยครับ ใช้ยางใหม่กระทะใหม่กันไปเลย ให้ดูครับ All New ครับปี 18 นะฮะช่วงล่างก็เน้นการบรรทุกนะครับ ไม่ได้ทำรถย่อเป็นทรงเดิมๆเลย เสริมแหนบเข้าไป 20 มิลข้างละ 4 แผ่น ใช้แหนบสองงอข้างละ 1 แผ่นนะครับ ก็สามารถแบกน้ำหนักได้ 4 ถึง 5 ตันนะฮะเพลาลอยหัวสั้นนะครับ เป็นเพลาลอยแขน 30 นะล้อจะได้ไม่ออกสักเท่าไหร่นะครับ ใช้เฟืองเดิมนะครับ สามารถใช้เฟืองเดิมได้ โอเคล้อก็ไม่ออกสวยงามครับ ให้ดู สมัยนี้ไม่มีใครชอบล้อออกแล้ว นี่ฮะ แบบนี้เลย สวย